Hello everyone, I am Nan Chomchai นะคะทุกคน ตอนนี้แนนอยู่ที่บ้านแม่ประหลัด แล้วก็พ่อนายกบุษรา พวกเรากำลังจะไป12 ปันนาที่ประเทศจีนนะคะ เอ้ย เราเห็นน้องวัวด้วยอะน้องควายไม่ใช่น้องวัว <laughs> พวกเรากำลังรอรถตู้ค่ะกำลังจะขึ้นรถตู้ไปที่หนองคายก่อนนะคะ บรรยากาศดีมากเลย เฮ้ยตื่นเต้นจังเลยทุกคน ครั้งแรกในชีวิตที่จะได้ไปจีน รถตู้มาแล้วค่ะ
ตอนแรกใส่จริง พ่อบอกว่าจะพาไปบ้าน
สวัสดีครับพนายกสวัสดีครับ
สวัสดี
สาวสวย
ขออนุญาตนะคะ สวัสดีค่ะ สวัส
ได้เป็นทีมเลย
ขออนุญาตนะคะ
พี่ยศแล้วก็มีความสุขแหละ
ครบทีมเลย
น้องๆแนนร้านโพบนไปเนี่ย
จ้า
เนาะ
น้องแนนกับปอวิภา
ได้ค่ะ
คุณแม่วิภาเนี่ยจะเรียก
ตอนนี้แนน ขึ้นรถตู้แล้วนะคะ
คุย ก่อนคุยก่อน ให้มันนั่นเซาวินเซาเวินได้หวะ
แม่นันแกงนี่บ่
โอ้ยถ้าไปเล่นทางรถไฟก็ได้ ทางรถไฟมืด
กฎหมายจีนมัน หนักหนา
ว่ามาเล่นที่ฝั่งลาวนี่
อะไรจะฟังเรา
ไปถามใกล้จบเจือก่อนจะไม่คอยขออนุญาตนะได้ออกราชการ
จะไปเห็นอย่างบ้าน
ตื่นเต้นจังเลย
เดี๋ยวถ้าบางวันน้องๆเขาสอบวันเนี่ยมันจะได้คำว่าบรรจุในหลายคนก็ตำแหน่งประหลัดบ้านแล้วนะ
ได้หมดทุกคนอ่ะ
บาง
คนสอบหา19คนนึงเนาะ
อ๋อหรอ โอ้
สาวคนนี่ได้บรรจุที่นอนจนว่าอยู่สาวน่ะ
อาจจะพัฒนาเจ้าของ
มา
ตอนนี้แนนถึงบึงกาฬแล้วค่ะทุกคน เย้
เป็นหักพูดแต่ว่าเลขได้เลขตามไหน
นี่สองตัวเนี่ยเรามาลุ้นตัวสามกัน
เก้าหลังเก้าหลังตัวที่สามบาท ตัวที่สาม
เอาขึ้นไปก็หมอ
ว่าทะเบียนวิทยานะแล้ว
6 6 7
ฝั่งซ้ายก็มีสิ
โอ้โหแพ้เจ๊
เข้าบึงกาฬ ครับ แต่ปั๊มปตทขวามือเลยนะแต่เลยสี่แยกก็ได้
เลยไฟแดงไปอีก
ใช่มีใช่กับไม่มี
จะไกลไปอีกบ่
รอบๆปตทเลยครับ
ที่ว่าการอำเภอเมืองบึงกาฬ
โอ้ใช่กับมีมันบอกค่ะโอ้แม่รถค่ะ
แอนถึงที่ว่าการ
บ่ได้มาโดดได้เสร็จนี่ก็ได้
อำเภอเมืองบึงกาฬ
ไปกับแม่โคหันบ่
ครับครับ
หลายปีแล้วได้บ่ได้มา
ก็คิดถึงจังเลย
ว่ากันไม่ใช่กับพ่อแม่
ว่าครับตรงไปครับปตท
ว่าเลย
สี่ ไม่เห็นไป ปตทไปหน้า ไปนี่นะ
ว่า
แถวแม่โคคุณบอก
เลยไม่คู่เลย
อ่า
ชื่อ ชาดา ตอนนี้แนนกำลังจะไปเซเว่นนะคะทุกคน ไปซื้อน้ำเปล่ามากินก่อน เซเว่นบึงกาฬ เดี๋ยวแนนไปจ่ายตังค์ก่อนนะคะ ฮยอง แท้แล้ว น้ำเปล่าค่ะ <laughs> รถตู้เราเบอร์อะไรคะ
61นี่
61โอเคค่ะ ต้องจำเบอร์รถตู้ นอหนูขอไข่6167สกลนครโอเค สวัสดีค่ะ กินอะไรไหมคะ
โอ้ยังเจรจากันอยู่นี่
ชึบชึบชึบ
ยังเจรจาครับหัวหน้าเพิ่นอยู่เอาเรื่องไปเลยครับ เอาโอเค
โอเค ว้า Water.
เชื่อเจ้าของบ้าน
ประตูนาย
ไปแก้ที่อะไรปะนี้56 58เหรอ
ว่าผมเบิ่งเหรียญเจ้าของอย่างเดียว
มันมีโรงแรมให้พักฟรี
เป็นวัดจีน
คนไทยนี่แหละ
วัดไทยนี่เหรอคะ
หอดวัดมีหอดโรงแรมมีหอดอย่างคุณ
แต่ว่า
มีโรงแรมได้
หรอ
เออโรงแรมนี่
อยู่ซ้ายมือน่ะ
เจ้าอาวาสเพิ่นมีไว้ใส่พักเพิ่นได้เงินดอลลาร์มาเห็น
เออ อ๋อ
เขาเอาหินมาสร้างเนาะ
ที่เลิกเนาะไหลมาจังได
โรงแรมเขาเอารถเคนรุ่นไหนมายกมา
นั่นไงโรงแรมอยู่ข้างหน้าน่ะ
โอ้ยันยกแค้นมาได้เดินรถใหญ่ๆนี่ครับ
เวลาคนมาพัก
ไม่ยังสั่น
จากมันมาเองครับนี่อันก้อนน้อยๆเย้งอยู่ข้างถนนนี่ย่านแม่นย่านเอามาในข้างถนนนี่ ตั้งก้อนบักใหญ่อันเพราะว่าน่าจะยุ่นนี่
ว่าอันง่ายๆนะหนู
มันเกิดที่นี่ได้บ่แม่นออกมาเด้
ก็ตัวหินเนี่ยมันก็มีอยู่แล้ว
อยู่
ว่า
ข้างทางน้อยๆนี่แม่เนี่ยคนมาเนี่ย
เพราะว่าแม่น้ำน่ะมันเป็นสะดือนั้นเด้
เป็นสะดือแม่น้ำโขงได้ครับตอนนี้นะ
อ๋อ
เป็นจุดที่ลึกที่สุดของแม่น้ำโขงเลย
มันจะวนนะคะ
ไปข้างหน้า
เป็นเมืองหลวงของพญานาคเอาหลักๆอาจจะ
โอ้
นี่ค่ะเลี้ยวขวาไปนี่แหละ
ใครอยากดูบั้งไฟพญานาคให้ว่าเบื้องนี้ค่ะ
เลี้ยวตามรถเลี้ยวตามรถ
ครับเลี้ยวขวาไปรถ
ดีกว่าผมมา
อันนี้โรงแรมให้พักนี่ช่วงมาเบิ่งบั้งไฟพญานาคเรามาพักนี่
กางเต็นท์ก็ได้ ดีกว่าผมมาเนาะ
เนี่ยลานนี่นะกับเจ้ามานั่งบึงกัน
นี่แหละคนเต็มเลย ขึ้นเทละหาบ้างดู
โกโก้ยังอยู่บ่เออนี่
ขึ้นไล่พืชไล่พืชไล่พืชขึ้น
โกโก้นะยังอยู่ ใช่ตามพูด เนี่ย วัดลาว ใกล้กัน
เนี่ยผมมึงเงินหินเนี่ยนะเอารถอย่างยกมา
ไม่
<laughs>
หินมันมีมาแต่ของมันอยู่แล้ว
มันเกิดเอง
มันมีของมันอยู่นี่
อ๋อ
มันมีอยู่นี่
มาสั่งอาคารใช้ซื้อ
โอ้โห
อ่า
โอ้ทางนี้มันมาจากนี้เนาะเมื่อกี้มันตันเนี่ย
อ๋อ
ผมมาผมมีแต่จอดอยู่
เดี๋ยวฮะก็ไปหาจอดแถวซ้ายมือแถวหน้ารถเก๋งมันก็ได้ ผมดูว่าร้านแถวนี้อ่ะเดี๋ยวหาจอดร้านแถวนี้ก็ได้เด็กซ้ายมือ
ข้างรถตู้เนี่ยจอดน้ำเขาเลย
ครับ
ยอดนี่แหละ
ครับมันจะมีหมู่
เออเนี่ย
จะได้บ้ายวัดบนนี้พร้อมนี่เจดีย์
ครับ
ศาลาดิ
โอ้ผมเดินไปข้างหน้าผมเดินผมเลยอยากถ่ายเข้ามาสะดือแม่น้ำโขง
ช่วงน้ำท่วมมันท่วมมาแถว
น่าจะ
บ่ขึ้น
เทศกาล
ตัวนี้ฟังเล่าดิใกล้ๆนี่พี่
อันนี้บอก
ค่ะวัดลาวได้หัน
ใกล้ๆ
เป็นบ้านเขาหมด
ค่ะพ่อค่ะ
คือมีพญานาคคือกัน
ลาวพญานาค
ตอนนี้นะคะแนนถึงที่วัดอาฮงที่จังหวัดบึงกาฬนะคะทุกคน
เพิ่นขึ้นบกเขา
เดี๋ยวเราจะ
โอ้แม่
ไปดูสะดือแม่น้ำโขงกันนะคะ
ไม่หมอเอาบุญเอา
ถ้ากันเปิดประตูรถอันนี้มาปิดนะ
โอ้ไม่ได้เอา
รถไม่ได้ดับนะ ได้ดับรถไหมคะ
แม่ประหลัดไม่ลง
ให้เวลา5 นาทีนะครับ
โอเคค่ะ
ค่ะค่ะ5 นาทีลงเด็ดขาด
เศร้าเสร็จแล้วเนาะ 5 นาทีแล้วย่าแล้วเศร้าบุลง
ไม่นายกเพิ่นไม่ลง
โอเคค่ะ
จอดอยู่นี่หรอ เอาซื่อๆนี่แหละไปจอดที่นี่หรอ
ว้าว ว้าว ลมเย็นจังเลยทุกคน สะดือแม่น้ำโขงวัดอาฮง สวยเนาะ
มาถ่ายรูปกันเร็วตามมา
ว้าอ๋อ
เราไปทางตรงหมด
เดี๋ยวให้หนูถ่ายรูปให้ไหมคะ
ก็แถว ก็แถวแนวคนกับพี่ป้ายมาจากค่ายป้าย
นั้นน้องแนนจะถ่ายรูปให้
อ่า
ให้แนนถ่ายรูปให้ไหมคะ
โอ้ไปถ่ายตรงนู้นเหรอถ่ายที่ก่อนก็ได้เนาะ ค่ะถ่ายละลายวิวเอา
อ๋อสะดือแม่น้ำโขง
เราไปมาดู
เอาใครไป ท่านไม่ลงบ่ค่ะ
อ่าค่อยเรามาดู
เอาไปกล้องใคร
กล้องใครคะ
กล้องใคร
กล้องใคร
เราก็โยนลงไอ้กลุ่มแล้วนะฮะ
ส่งกลุ่มด้วยนะคะเดี๋ยวจะได้ไป
โอเคค่ะ ชิบ พร้อมนะคะ
ผมขอจะเจอเดี๋ยว
ที่
อะไรก่อนเลย
พร้อมนะคะหนึ่งสอง สาม อีกรูปนะคะ
อันนี้ไหนนี่ไหนนี่ไหนนี่ไหน
โอเคนะคะ หนึ่งสองสาม
เขารู้เลยว่าเรามานี่
จ้า โลกจ้า
แนนลืมเอาหมวกมาด้วย เขาให้เวลา5 นาที หากมีโอกาสแนนก็จะพาทุกคนมาชมวัดอาฮงแบบ เต็มๆรูปแบบนะคะทุกคน เนี่ย ก่อนที่เราจะไปจีน <laughs> ไป12 ปันนาเราก็มาวัดอาฮง นี่ สะดือแม่น้ำโขง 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 โชคดีโชคดีนะคะขอให้เดินทางปลอดภัยกลับมาที่ประเทศไทยอย่างปลอดภัยนะคะ ว้า ทุกคนเห็นฝั่งนู้นไหมคะ ที่นู่นคือประเทศลาวนะคะทุกคน ว้าว ตรงกลางแบบว่าตรงกลาง มีน้ำวนด้วย โอเค ชัวร์ ว้า แดดแรงมากค่ะ <laughs> โอเค
โอ้กันประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงอยู่สกลหนองคายก็ได้
ครับก็พอๆกันนี่ละเขายังอยู่100 กว่ากิโลคือกัน
ครับ เพราะว่าเขาเจ้ากิโลเมตรเขาเจ้าอาจจะใกล้ก็เฮา
200นะครับ
บ้าง
200
ไปของเฮา300กว่าเด้เขาจากบ้านกลางมา จากบ้านแพงน่ะ220
ครับ เรายังอยู่100กว่าคือกัน
โอ้ใกล้เคียงใกล้เคียงค่ะ
เอาสิฮอดก่อนอยู่ดอกเพราะว่า
<laughs>
เอายังอยู่100กว่า
ถ้าจอดนั้นน่าจะเอากระเป๋าไปด้วยไหมคะ โอเคค่ะ ตอนนี้แนนพัก มาพักอีกเซเว่นหนึ่งเซเว่น เซเว่นโอ้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใหญ่มาก เอา เข้า
เข้าเซเว่นดีกว่า
โอ้
ต้อง หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเซเว่นอีเลฟเว่น สวัสดีจังหวัดหนองคาย แฮมชีส ออกมาละ แล้วก็นมเปรี้ยว นมเปรี้ยว นมเปรี้ยว นมเปรี้ยวฝาสีม่วงไม่มีอ่ะ ช็อกโกแลต
ใส่ปลา
อืม โอเค เดี๋ยวแนนไปจ่ายตังค์ก่อนนะคะทุกคน
หนูกินหมดทุกอย่าง
หุ่นดีเลยค่ะพี่ว่า
เอา
กินหมดทุกอย่าง นี่แหละที่จะทำมันนี่แหละให้เพื่อนน่ะ อ้วนขนาด
อ้วน แต่แกลดแกทำครั้งหนึ่งเลยนะ
ลงค่ะ
ก็เล็กอีเด้ผอมลงได้ยังไง
ไม่ตัวมาดวง
ไปกินอเมซอนเหรอ
กินแป้งกินน้ำตาล แค่เดียว แต่ว่ากินอาหารต้นทาง พวกกล้วยพวกอะไรกินได้เป็นอาหารต้นทางอาหารแปรรูป แต่ว่ามันเลยมีทางชาติ แต่อาหารแปรรูป
แฮมชีสค่ะ แซนด์วิชแฮมชีส
อันนี้ก็กินข้าว แต่มันลงเยอะเป็นโล2 โล อ้วน แต่มันก็ใช้เวลาปี2 ปีเลย โล2 โลแต่ตัดมันเป็นแป้ง
โอเคแนนอิ่มแล้วค่ะ จั่ว อืมหอม